มองไปดัง ไปดังเดี๋ยวมึงโจ้อันนี้แต่ว่าผมมาลงต่างร้านนะ
จังๆพวกเปื่อนๆกันเลยจะเป็นตั้ง ตัวไปบิดมีมีถูกตีเลยหน้าตาหลวงคนถ้าแกโปกปลาคือที่บ้านเราแล้วละตี
นี่ผมเลยวันกวนนี่ผมทีนี้
ไปนึงไปนึง
ทำไมพี่ครับ
เนี่ยแต่ยาก็ก็ได้พี่
โอ้ปนั่นเหรอ
ครับ แต่ว่าอันนี้
คือแต่ว่าคุณหวาน
เออผมนึกว่าก็ต้องนึกว่าจากเดินแล้วอ่ะผมแต่เดินไม่บาย
นี่แหละพี่อ๋อ
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
เออไอ้
ไม่ไม่ไม่ปีก็ไปยืนกลางนู่นแต่เรา ปีก็ไปยืนกลางนู่นแต่เรามานี่นี่เรามานี่เรามานี่เดี๋ยว
ไอ้นี่มาบนมาบอกว่าต้องพูดดิ
ตั้งที่ที่มั่งเออเออเออสร้างเกแบตเตอรี่มั่งอืม
มายกมา
เปิด
ไปเลย ขอบคุณค่ะ
มีได้จวนๆครับครับ
ได้ ดำเนินการ ที่ตั้งเป้าไว้ก็คือเดือนละหนึ่งหลัง เดือนละหนึ่งหลังครับ แต่ว่าก็บางครั้งก็ไม่มีใคร ส่งมาทางเพจอะไรก็ อาจจะ บางเดือนอาจจะไม่ได้ทำบ้าง แต่ถ้าเกิดพวกเราเจอก็สรรหากันเองครับมี
เลือกบ้านยังไงคะที่ทำ
อ่าเป็นบ้านที่อ่าค่อนข้างจะ อ่ามี ค่า รายได้น้อยครับรายได้น้อยเสร็จก็ บ้านที่ เป็นมีเด็กมีผู้ผู้ชรานะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ไฟดูด ไฟที่เกิดเหตุออกข่าวบ่อยๆครับมีบ่อยที่ว่าเด็กเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วที่ทำก็ได้ได้ตั้งระบบไว้กันดูด มีระบบกันดูดระบบความปลอดภัย ตามมาตรฐานนะครับ
ถ้าติดตั้งไฟเสียค่าใช้จ่ายจริงๆต่อหลังนี่ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณการหลังนี้นะครับหลังนี้ประมาณหมื่นประมาณหมื่นห้า อย่างอย่างต่ำคือหมื่นห้าครับ
แล้ว
ก็ กิติพงษ์มาแล้วมาที่บ้านแล้วก็เห็นสภาพบ้านก็เลยพูดไปแบบว่า ไม่มีเงินไม่แบบว่ายังไงไม่มีตังค์อ่ะ ก็แกก็เลยเออว่าจะจัดการให้ตรงนี้
ติดตั้งแล้วยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลย รู้สึกว่าขอบคุณมากมากเลยจุดตรงนี้
ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะไหม
เพราะว่า เยอะมากเลย เพราะว่าเราก็ไม่มีตังค์นะคะอยู่ก็รายได้ก็น้อยมาแบบเนี้ย
แล้วอยู่กันทั้งหมดกี่คนมีใครบ้างคะ
หก มีมีพ่อแล้วก็มีพี่ชายแล้วก็มีลูก สามสี่หกคนค่ะ ภูมิใจมากเลยจุดตรงนี้ไม่เคยไม่เคยมีเลยไม่เคยนึกว่าจะมีตรงนี้ด้วย
ที่ผ่านมามีใครเคยมาช่วยเหลือบ้างไหมคะ
แบบนี้ไม่มีค่ะ ถ้าส่วนเองก็ถ้าคิดไปก็เป็นหมื่นเหมือนกัน <laughs> เราก็ไม่มีตังค์นะคะ